เปิดเลย
ไหน
ไม่รู้สิอะไรแม่ดู
อ่า
ดับเบิลคลิกเลยลูก
คลิกไหนอ่ะ
double click
ที่ไฟล์นั่นน่ะ
double click เร็วๆ
เนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ พี่แป้ง zbing ค่ะ ก็ Happy Birthday น้องใบบัวด้วยนะคะ ขอให้หนูมีความสุขมากๆ เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะ และเดี๋ยวพี่แป้งจะทำคลิปสนุกๆให้ดูทุกๆวันเลยนะคะ
พี่แป้งรู้จักหนูด้วยเหรอ
เป็นกำลังใจให้นะ บ๊ายบาย
เดี๋ยว
อะไรเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอะไร <laughs> ทำไมอ่ะ เดี๋ยวอะไร
ไปหาพี่แป้งซีดี
<laughs>
อ่าไหนทำไมชอบพี่แป้ง
เพราะเพราะมีแมวเยอะ มีแมวเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวจำชื่อได้ด้วย
มีอะไรมั่งอ่ะ
มี มีนาซาซิมบ้า โจโจ้ แล้วก็บลูอาย
อืม
แล้วก็มีลุงสล็อตด้วย <laughs>
ลุงสล็อตคือใคร
ลุงอ่ะ ลุงสล็อตคือลุง ลุง ลุง
อืม
ลุง ลุงของ ลุงของเด็กน้อยสี่คนเมื่อกี้
ลุงสล็อตนี่อยู่ใน zbing เหรอ
อือฮึ แต่ลุงสล็อตไปไปบ้านคุณแม่ของพี่แป้ง
อืม
สวัสดีค่ะ พี่แป้ง zbing ค่ะ ก็ Happy Birthday น้องใบบัวด้วยนะคะ ขอให้หนูมีความสุขมากๆ เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะ และเดี๋ยวพี่แป้งจะทำคลิปสนุกๆให้ดูทุกๆวันเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่แป้ง
อืมแค่เนี้ย เยอะๆหน่อยดิเดี๋ยวพ่อส่งให้พี่แป้งดูนะเนี่ยคลิปเนี้ย เนี่ยถ้าเขารู้จักหนูเนี่ย เดี๋ยวขอบคุณดีๆ ขอบคุณเยอะๆหน่อยเร็วๆเนี่ย เอฟ ซี นะใบบัวเป็น เอฟ ซี พี่แป้งเนี่ย อ่ะขอบคุณอีกหน่อยหนึ่ง
เป็นน้องของพี่แป้งเหรอ
เออ เอฟ ซี เป็นแฟนคลับ อ่ะบัวขอบคุณเร็ว
ขอบคุณค่ะพี่แป้ง
ๆยาวๆหน่อยสิขอบคุณค่ะพี่แป้งที่อวยพรวันเกิดให้หนูขอบคุณมากๆค่ะอะไรเงี้ย เอาสิ
ขอบคุณค่ะพี่แป้งที่อวยพรให้หนู
เออ
หนูจะติดตามพี่แป้งตลอดไป
เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย